อธิษฐานหลังทำบุญทุกครั้งแล้วจะเจริญจะทำให้ชีวิตดีขึ้นทุกๆด้าน การทำบุญและการอธิษฐานหลังทำบุญเป็นสิ่งที่หลายคนเชื่อว่าจะเสริมสร้างงบพลังทางจิตใจ และเพิ่มพูนสิ่งดีๆในชีวิตของเราในบทความนี้จะพูดถึงการอธิษฐานหลังทำบุญเพื่อเสริมสร้างความเจริญในชีวิต และการทำให้ชีวิตดีขึ้นในทุกๆด้าน 1. ความหมายของการทำบุญการทำบุญในหลักธรรมะคือการกระทำความดีเช่น การให้ทานการรักษาศีล และการทำสมาธิ ซึ่งจะช่วยให้ใจเราเย็นและสงบการทำบุญ จึงเป็นการสะสมความดีและช่วยเสริมสร้างงอพลังบวกให้กับชีวิต 2. อธิษฐานหลังทำบุญหลังจากทำบุญเสร็จแล้ว หลายคนจะอธิษฐาน ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ขอให้มีความสุขความเจริญในด้านต่างๆ เช่นการงานการเงินความสัมพันธ์และสุขภาพการอธิษฐาน ไม่เพียงแค่เป็นการขอพรแต่ยังเป็นการตั้งเจตนารมณ์ให้เกิดสิ่งดีๆในชีวิตที่สอดคล้องกับการกระทำความดีที่ทำไป 3. การอธิษฐานที่ควรทำการอธิษฐานหลังทำบุญนั้น สามารถทำได้ในหลากหลายรูปแบบ โดยการตั้งเจตนาในใจว่า ขอให้ชีวิตดีขึ้นในทุกด้านเช่น ขอให้มีความสุขสงบในใจ ขอให้ประสบความสำเร็จในงานและชีวิต ขอให้มีสุขภาพดี ขอให้ได้รับสิ่งดีๆที่ทำให้ชีวิตมีความหมายการอธิษฐาน ควรทำด้วยความตั้งใจจริง และควรเชื่อมั่นว่าความดีที่เราทำจะส่งผลให้ชีวิตดีขึ้นในที่สุด 4. ความสำคัญของการตั้งเจตนาการตั้งเจตนาเป็นสิ่งสำคัญ ที่ช่วยให้เราเดินทางไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้การอธิษฐานหลังทำบุญทำให้เรามีทิศทางและจุดมุ่งหมาย ในชีวิตโดยไม่เพียงแค่ขอพรแต่ยังเป็นการยืนยันและเสริมสร้างความมุ่งมั่นในการดำเนินชีวิตให้ดีขึ้น 5. การเจริญในทุกๆด้านการทำบุญและการอธิษฐานหลังทำบุญจะช่วยเสริมสร้างความเจริญทั้งในด้านจิตใจและชีวิตภายนอกเช่น การงาน บุญที่เราทำจะช่วยเสริมให้เรามีความมั่นคงในงานและความสำเร็จในธุรกิจ การเงิน การทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์จะช่วยให้มีความเจริญรุ่งเรืองด้านการเงิน ความสัมพันธ์ การทำบุญจะเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในครอบครัวและในสังคม สุขภาพ การอธิษฐานและทำบุญอย่างต่อเนื่องจะช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับเรา 6. สรุปการทำบุญและการอธิษฐานหลังทำบุญเป็นสิ่งที่เสริมสร้างพลังบวกในชีวิตช่วยให้เรามีความเจริญในทุกๆด้านและนำพาชีวิตไปสู่ความสุขที่แท้จริงการตั้งเจตนารมณ์ที่ดีหลังทำบุญ จึงเป็นส่วนสำคัญในการทำให้ชีวิตดีขึ้นในระยะยาว ข้อคิด การทำบุญเป็นการสร้างความดีในใจ แต่การอธิษฐานและการตั้งเจตนาเป็นเครื่องมือที่ช่วยเสริมให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ในทุกๆด้านการเชื่อมั่นในพลังของการทำความดีจะช่วยให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยสิ่งดีๆและความสุขที่แท้จริง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆ เพื่อให้ทุกคนสามารถเดินทางสู่ความสงบแห่งใจได้เช่นกัน